อ้วนนอน เต็มเลย นอนไปลูกอ้วน นอนไปค่ะนอนไปค่ะคนสวยแม่นอนไปนะคะ คนสวยแม่นอนไปนะคะ นอนไปค่ะคนสวยแม่ยุง ยุงก็กัดแม่อ้อมจัง ยุง นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่ทำ ถ้าหากว่าเราสะอาด นะคะสะอาด เด็กก็จะไม่เป็นอะไรคือมันสำคัญที่ความสะอาด นะคะไม่รู้นะแม่อ้อมไม่รู้นะแต่สำหรับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย สำคัญมากๆเรื่องความสะอาด ไปดูได้เลยค่ะกระบะทรายเนี่ยเช้าขึ้นมาเนี่ยแม่อ้อมจะเก็บจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้สะอาดเรื่องกินเรื่องน้ำเรื่องอะไรพวกเนี้ยจะต้องปลอดภัย เนี่ยดูของไอ้ฝันเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยสะอาดเนี่ย เก็บไม่มีหรอกนะ ของมันใช้คนเดียวของมันใช้คนเดียว เก็บแล้วนะคะแต่คราบมีคราบอะไรมันก็มีนิดหน่อย เนี่ยกระป๋องอาหารก็คือ จะต้องแบบเนี้ยใส่เอาไว้แบบเนี้ยไม่ไปตักในถุงหรืออะไรเงี้ยมีทั้งหมดตอนนี้เหลือ4ยี่ห้อแล้วนะคะน้ำนะนี่ของน้องต่าย นั่นของชามแมวชามคนนะแมวจรอยู่นั่นค่ะเดี๋ยวล้างต่อของแมวจร นะสกอตไบรท์แม่อ้อมก็แยกนะสกอตไบรท์ก็แยกทุกอย่างแยกหมด ถังปั่นผ้าก็แยกผ้าขี้ริ้วก็แยกแยกทุกอย่าง เรื่องเยอะค่ะ จองค่ะจองคนเดียว จริงๆ กรงนี้ไม่จองกรงนี้นี่เป็นโรคแบบไม่เอา พัดลมเลยเปิดไว้เนี่ยไม่เอาเลยนะฮะ พี่หมอก ไม่ <laughs> ดูทำหน้า เปิดไว้ไม่เอาแล้วพัดลมเนี่ยฮะ ลูกชายนี่ น้องฟ้ากับพี่เมฆอยู่ในกล่องนู่นค่ะอยู่ในกล่องนู่นนู่น ไอ้ลุงนะพัดลมไม่เอาเลยเดี๋ยวแม่อ้อมต้องปิดทุกวันอ่ะเปิดไม่เอาหรอก คุณนายเดี๋ยวไปดูคุณนายค่ะคุณนายนอน นี่คุณนายนอนเอานี่นี่นี่ นี่นี่ คุณนายนอน นอนอย่างนี้ อ่ะไม่เอาเหรอ ไม่เอาออกให้ ไม่ต้องออกมาเลยไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา <laughs> <laughs> ไม่ต้องออกมาเข้าบ้านไป เข้าบ้านไปไม่ต้องออกมา วุ่นวายกับมันเนี่ย ไอ้สมสุดเลย <laughs> เข้าบ้านไปแม่บอกให้เข้าบ้านไปไม่ต้องออกมาเดี๋ยวนะคะเวลาถ่ายคลิปที่บ้านแม่อ้อมเนี่ยมันจะมีเสียงรบกวนคือเสียงพัดลมนะคะมันจะอื้ออึงเนี่ยเพราะพัดลมไม่อื้ออึงเพราะอะไร เพราะว่าพัดลมมันจะเสียงดังมาก ยิ่งตรงพี่ฝนยิ่งดังที่สุดเลย เพราะว่าตัวของพี่ฝนมันใหญ่ นี่ เดินเหินได้คล่องแคล่วนะ เมื่อวานเรียกฝนกินข้าวลุกพรวดเลย ขาแข้งไม่เป็นอะไร งงแม่งงมากแล้วเมื่อคืนแม่อ้อมก็เลยต้องทำ เป็นประตูมุ้งเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เอาเนี่ยมาวางให้ เดินเข้าออกมาฉี่เองได้เมื่อคืนเลยพายุงเข้าบ้านไป ตัวสองตัวมั้งเนี่ยมีเลือดด้วย นะเมื่อคืนก็เลยพายุงเข้าบ้านไปคงจะเดินออกมาฉี่เพราะเมื่อคืนฝนตกตกทั้งคืนเลยนะคะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบาอยู่งั้นทั้งคืน น้องก็เลย เปิดไว้เผื่อเดินเข้าเดินออกปวดฉี่ ก็เลยไม่ได้ใช้เพิดพักนี้ไม่ได้อุตส่าห์ซื้อมา2ห่อแล้วนะแม่ซื้อเพิดมาใหม่2ห่อเพราะเห็นว่าห่อเก่าไหมเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องใช้แน่ๆ <laughs> อุตส่าห์ซื้อเพิดมาให้แล้วนะ แข็งแรงดีก็ดีแล้วนะแล้วก็เรื่องกินเนี่ยก็มีปัญหาว่าไม่กินสมาร์ท7บวกนะคะก็คือกินตัวนั้นอย่างที่แม่อ้อมบอกแต่ว่ากินแล้วเขาก็ดูดีขึ้นแม่อ้อมก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่ เหลือแต่หมูหวานนี่แหละน่าสงสารหมูหวานนี่ขารู้สึกขาหน้าข้างหนึ่งเนี่ยเริ่มจะใช้ไม่ได้แล้วเท่าที่ดูแม่อ้อมเห็นเนี่ย คือนางเหลือแค่ขาเดียวแล้วก็พยายามกระเถิบตัวนางพยายามกระเถิบตัวนะคะแต่นางกินได้อยู่ ส่วนพี่ฝนเนี่ยอาการดีขึ้นลุกขึ้นเดินเหินเองได้ฉี่เองอึเองเมื่อวานนี้เมื่อคืนกินข้าวเสร็จก็ไปอึเสร็จแล้วก็เดินเข้ากรงเพราะว่าแม่อ้อมเปิด ทำประตูห้องไว้ให้แล้วก็เลยกินแล้วก็เดินเข้ากรงเองก็ค่อยชั่วหน่อยเราก็เหนื่อยน้อยหน่อยอะค่ะ อย่างน้อยก็เดินได้และอีกอย่างเป็นอาหารที่ชอบชอบก็โอเคไม่มีปัญหา เดี๋ยวต้องไปทำงานต่ออีกแล้วนะคะก็คือเนี่ยกินข้าวแล้วก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวต้องออกมาเมื่อเช้านี้ต้องรีบแม่อ้อมรีบคือรีบเก็บกระบะทรายก่อนเพราะว่าไม่งั้นอะมันจะ เหม็นนะ เช้าขึ้นมาเนี่ยหลังจากที่ออกไปข้างนอกซื้อของเสร็จก็ต้องรีบกลับมาเปิดกรงแล้วก็เก็บกระบะทรายก่อน เก็บกระบะทรายแล้วก็มาเก็บถ้วยชามล้างตอนนี้เดี๋ยวต้องเก็บถ้วยน้ำเปลี่ยนถ้วยน้ำก่อน <laughs> ถ้าออกมามันวิ่งพรวดแน่เอีย <laughs> ไม่ให้ออกลูกแม่อ้อมเลยนึกขึ้นได้ว่า คืออย่างนี้นะ ที่เมื่อวานแม่อ้อมคุยกับยายมาหลายวันแล้วเรื่องพี่น้องสาวของปะปื๊ด นะคือเจ้าเมื่อวานนี้แหละที่แม่อ้อมไปให้อาหารเม็ดมันอะ ลูกสาวคนสวย ก็ปีหน้าใช่ไหมคะ ปีหน้าเนี่ยเขาให้เราไปทำเรื่อง ที่ว่ามีแมวทั้งหมดกี่ตัว ทีนี้เนี่ย แม่อ้อมนึกได้ว่าเจ้าโชคดีเนี่ย ยายเขาเรียกมันเจ้าโชคดี มันมีสมุด อยู่ที่แม่อ้อมอยู่เพราะว่าแม่อ้อมฉีดวัคซีนมาทุกเดือนเพราะฉะนั้นแม่อ้อมจะเอาชื่อมันเข้าไปไว้เลยทีเดียวและตัวมันจะมาที่หลังเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่ามันจะมีชื่ออยู่เพราะฉะนั้น เราก็หมดกังวลเรื่องนี้ไปแล้วว่าถ้าเกิดแม่มันเป็นอะไรไปอย่างน้อยมันได้อยู่กับแม่อ้อมแน่ๆแม่อ้อมจะเอามันมาอยู่กับตาเอียค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอก่อนอย่างเงี้ยเราต้องรอก่อนว่า เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยแหละแม่อ้อมจะไปทำเรื่อง เอาชื่อมันเข้าไว้ในบ้านเลยคือมีชื่ออยู่แต่ว่าตัวยังไม่มาก็ไม่เป็นไรเอาชื่อไว้ <laughs> ว้ายหมั่นไส้พี่หมอมากเลยจะเล่นกับแม่อ้อมทุกวี่ทุกวันแบบนี้ค่ะ มันจะอ้อนอย่างเงี้ยทุกวี่ทุกวันอ้อนทุกวี่ทุกวัน ไปไงยุ้งสลบสลายเหรอยุ้งเหรอฮะ ต้องกินยาไม่กินยาไม่ได้แล้วก็จะกินยาได้นี่นะต้องฆ่ากันแทบตาย มันดื้อมากค่ะมันไม่ยอมกินยาแล้วมันไม่กินไม่ได้ไง ไม่กินแล้วมันก็มีปัญหาแค่วันสองวันจริงๆนะไม่กินไม่ได้เลยนะเราก็ จริงๆมันไม่ดีไงไม่รู้จะทำยังไง มันเคี้ยวจริงๆเลย มันเคี้ยวจริงๆเลย บะจริงๆอ่ะเป็นแมวที่มีความหล่อมาก นะคะมีความหล่อแต่ว่าเนื่องจากว่าเขากับเราอ่ะ ถามว่าสัมผัสกันไหมสัมผัสแต่ว่าไม่ค่อยได้ไม่ได้เหมือนเลี้ยงที่แบบเลี้ยงอยู่ในบ้านแล้วเขาเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย นะไม่ได้เขาเคลียร์ไม่งั้นก็คงฉลาดกว่านี้เพราะว่าเราได้มีเวลาสอนมันอะไรต่ออะไรบ้างแต่นี้เราไม่มีเวลาสอนอะไรใครเลย มีแต่เขาเป็นโดยธรรมชาติของเขาเองแค่นั้นนะ เนี่ย มันเคี้ยวนะ ชอบ นี่พี่เมฆก็มาเดินเอาหางตีแม่อยู่เนี่ย ตีแขน ไม่ค่อยเล่นกับพี่เมฆเพราะพี่เมฆเขาไม่ได้อ้อนนะน้องฟ้ามาเลียแขนนี่ เลีย หนูจะทำหน้าเป็นสาวแก่สิลูกไม่ได้นะคะ ฮะลูก หนูทำหน้าเป็นสาวแก่ทำไมล่ะลูกโอ้ยง่วงนอนก็ไปนอนค่ะ ง่วงนอนก็ไปนอน ลูก มาอ้อนแม่ มาอ้อนให้แม่ลูบหัว จะบ่ายโมงแล้วลูก แม่จะไปทำงานต่อแล้วเดี๋ยวต้องไปทำกรงพี่ต่ายให้เสร็จ ว่าวันนี้จะถูบ้านเพราะบ้านไม่ได้ถูนานมากแล้วห้องน้ำได้ล้างไปแล้วกว่าจะได้ล้างโอ้คือเหมือนกับตัวเองก็ร่างกายมันมีปัญหาเรื่องขาค่ะมันจะปวดขาเนื่องจากอ้วนนี่แหละค่ะมันทำให้มันปวดขา จะทำยังไงถึงจะลดได้เนี่ยอยากจะลดน้ำหนักมากเลยถามว่ากินเนี่ยนะคะไม่ได้กินเยอะ กินน้อยกว่าเมื่อก่อนอีกแต่ว่าไม่รู้ทำไมมาถึงอ้วนแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ทำงานทั้งวันนะไม่ได้อยู่เฉยๆเลย ตัวนี่ขยับทั้งวันแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงอ้วนงงอยู่เอ้า ทำไมไม่เอาทำไมหนีกันขึ้นมาล่ะส้ม ทำไมเหลือม่อนคนเดียวไอ้หนุ่มถ้วยนี่มึงบอลจริงๆเมื่อเช้ามันก็ทำน้ำหกไม่อ้อมไล่ตีมันปรากฏว่า ตีมันนะเราอะเจ็บ แล้วทำไมรู้ไหมคือนั่งๆอยู่ก่อนหน้าที่จะตีมันเรื่องน้ำเนี่ยนะ ยังมัน คือตะปบฝ่ามือแม่อ้อมแล้วก็เลือดซิบเลยอะมันตะปบอะ เลือดซิบเลยแล้วก็มาตะปบน้ำอีกน้ำหกอย่างเงี้ยแม่จริงๆเลย มันนี่จริงๆ ยาขา ยาขา นี่วันนั้นแม่อ้อมคุยกับ คนที่ขายอาหารตามสั่งอะที่เอาเจ้าส้มมาเขาบอกไอ้แมวสองตัวนั้นหายไปแล้ว ไอ้ตัวเล็กอะหายไปแล้ว โอ้กรรมของมันนะเราก็บอกว่าฉันจะไม่ไปกินร้านอาหารร้านเธออีกเพราะแม่อ้อมก็ไม่ไปเลยนะไม่ไปเลยเพราะว่าเราไม่อยากจะไปรับรู้รับฟังอะไรมากๆเพราะเราเองเราก็ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวคือมันเยอะแล้วมันเหนื่อยไงคะมันเหนื่อยแล้วเวลาเรามันไม่พอ เราต้องทำงานด้วยเราไม่ได้อยู่บ้านเลี้ยงแมวเฉยๆแล้วมันมีเงินขึ้นงอกขึ้นมาสักที่ไหนล่ะคะมันต้องทำอย่างอื่น ทีนี้เนี่ยบางทีถ้าเกิดเรามีเยอะเกินไปเนี่ยอย่างทุกวันนี้5กรงนี่ก็ค่อนข้าง เหนื่อยแล้วนะคะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะมันเยอะมากเพราะว่าเราต้องเปิดปิดเราต้องเปิดเราต้องปิดเราต้องเปลี่ยนนู่นเก็บนั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนี่ยังดีนะคะว่าไม่ได้อยู่ในบ้านถ้าอยู่ในบ้านนี่บรรลัยเลยบอกได้เลยนะคะแมวเนี่ยมันจะทำบ้านช่องเละเทะหมดเพราะว่ามันซนกันแล้วยิ่งโอ้โห มันซนมากมันเราถ้าเกิดเราปล่อยไว้อย่างนั้นแล้วเรากลับมาบ้านนี่บ้านเราเละนี่เราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยซ้ำสองซ้ำสามเลยนะคะแต่นี่บังเอิญอยู่ตรงนี้มันก็เลยเราก็ค่อยยังชั่วหน่อยเราก็จะได้มีเวลาไปทำงานอย่างอื่นเพราะอย่างน้อยอ่ะเราทำมาหากินมาก็เลี้ยงพวกมันนะคะก็คือไปทำงานเลี้ยงพวกมันนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง save ตัวเราเองด้วยว่าให้เราเหนื่อยอย่าเยอะนัก เนี่ยมันแสบมากไอ้เนี่ย แม่อ้อมต้องเลือดออกของกลับมาเนี่ยบ่อยมากเลยนะคะมันจะตะปบเราอะไรเราอย่างเงี้ยคือ ถ้าเราชักมือไม่ได้เลย ถ้าชักมือเจ็บตัวว่าจะตัดเล็บมันยังไม่ได้ตัดเลยเนี่ย ว่าจะตัดนะคะยังไม่ได้เลิกตัดกระต่ายตัดไปแล้วเหลือแมวยังไม่ได้ตัด ปึ๊ดนี่เล็บยาวมากแต่ทำไมเจ้าโชคดีน้องสาวปะปึ๊ดอะไม่เล็บไม่ยาวเลยเมื่อเช้าแม่อ้อมดูมันอุ้มมันทุกวันนะคะอุ้มมันกอดมาทุกวันเมื่อเช้าดูเล็บมันเล็บมันไม่ยาวเลย เล็บมันสั้นไปรับเล็บที่ไหนของมันมาก็ไม่รู้ ม่อนอยู่ข้างล่าง สวยมากลูกสาวแม่เนี่ยลูกสาวคนสวยแม่ นี่ดูหน้าดูหน้า <laughs> เขาจะหน้าเศร้าๆบอกไม่ถูกสีมันสวยนะคะด้านหลังสีสวยมากย่าหยาสีด้านหลังสวยมาก เคยพาไปโรงพยาบาลมีคนเห็นบอกว่าทำไมสวยขนาดนี้โอ้ยแม่ก็ปลื้มพี่คะภูมิใจลูกสาวสวย รักเหลือเกินพ่อมึงเนี่ยดำเหมือนกัน โอ้โหรักเหลือเกินโอ้ยปื๊ดมันก็รำคาญ <laughs> ไม่เอาไปทำงานก่อนนะ ขนมถ้วยลงไอ้ส้มขึ้น กาว ขึ้นมาหาปื๊ดนมถ้วยลงไอ้ส้มขึ้น อ่ะ ต้องมาอยู่กับพี่ชายอ่ะแล้วทำไมไม่มีใครอยู่เนี่ย เปิดแอร์เย็นให้ ไม่มีใครอยู่กับไอ้มอนเลยไอ้มอนอยู่คนเดียว ตะวันลงมาอีกแล้วตัวเสือกมาไงเสือกจริงๆไม่มีใครเกินมันนะ กินบรรยากาศ นั่งกินบรรยากาศ